มือพ่อเนาะลูกยา พ่อชมลูกทั้งสองแม่กุลา โอ้ลูกพ่อจ้าฟื้นขึ้นมาเถอะลูกเอ้ย
ครับ อืม
ขออนุญาตเด้อครับพระอาจารย์ ครับมื้อนี้ก็วันที่สอง ตุลาครับ บุญทอดเทียนวัดหลวงปู่ก่ำครับมื้อนี้ครับ บุญทอดเทียนก็เคยเฮ็ดเคยทำมาทุกปีแหละครับ ครับสำหรับปีนี้ก็ถือว่าจัดยิ่งใหญ่อยู่ครับ หลายหมู่บ้านอยู่ครับ ที่มาร้องสารพันแฉงสารพันยะกันครับ ครับ วัดหลวงปู่ก่ำบ้านดอนคงครับ
นะ โม ตัสสะ ภะคะวะโต อะ ระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ นะ โม ตัสสะ ภะคะวะโต อะ ระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ นะ โม ตัสสะ ภะคะวะโต อะ ระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ ฟังก่อนต่อไปนี้